กลับมาพบกันในคลิปต่อมานะครับ หลังจากที่เราได้เรียน Beginner on Course 1 ไปแล้วนะครับ ใน Beginner on Course 2 เนี่ยนะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการจดสกอร์นะครับ หรือว่าจดแต้มเนี่ย เราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้อง รู้นะครับ ก่อนการจดแต้มนะครับ ก็คือ นะครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่า ในหลุมนั้นๆนะครับ มีพาอะไรบ้างนะครับ ก็คือในส่วนนี้ครับ ในแต่ละหลุมมีพาอะไรบ้าง ซึ่งเราได้เกริ่นไว้แล้ว นะครับ ในตอนแรกว่าในแต่ละหลุมมีพาอะไรบ้าง มาดูนะครับ ในหลุมที่1นะครับ เราจะดูหลุมได้ไงครับ ก็ดูด้านบนนะครับ แล้วก็มาดูว่าหมุดเราตีหมุดอะไร สมมุติว่าเราตีหมุดแดง นะครับ แล้วก็มาดูว่ามันโยงกันเนี่ย มันไปชนกันตรงไหนปุ๊บนี่ครับ ก็คือชนกันตรงนี้ครับ หลุมที่1นะครับ ก็คือ ระยะ 500 หลา นะครับ เป็นพาอะไร เป็นพา5อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คำว่าพา5คืออะไรนะครับ คำว่าพา5หมายความว่า นะครับ เขากำหนดนะครับ ให้เราตีเนี่ยนะครับ ในหลุมนั้นเนี่ยได้5ครั้ง ครับผมเขียนแล้วกันนะครับ กำหนดให้ตีได้5ครั้ง นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เราตีได้เท่ากับที่เขากำหนดนะครับเขียนอย่างนี้แล้วกันครับ เท่ากัน นะครับ เท่ากับที่เขากำหนดนะครับ เท่ากัน ก็คือได้5เขาจะเรียกว่าพา นะครับ เท่ากันเรียกว่าพา นะครับ5ลบ5เป็น0นะครับ ผมใส่เลข0ไว้แล้วกันนะครับ เท่ากัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตีได้น้อยกว่า นะครับ เช่นน้อยกว่า1แล้วกันนะครับ ก็ ผมใช้คำว่าลบ1แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราตีน้อยกว่าคือได้4ใช่ไหมครับ เอา4ไปลบ5ก็คือเหลือลบ1นะครับ เขาจะเรียกว่าเบอร์ดี้นะครับ แบบนี้ นะครับ แต่ถ้าเราตี ได้มากกว่านะครับ ผมใช้คำว่าบวกไป1แล้วกันนะครับ มากกว่า เมื่อกี้น้อยแล้วอันนี้คือมากนะครับ ก็คือเท่ากับ6ใช่ไหมครับ เขาจะเรียกว่าโบกี้ แบบนี้ นะครับเมื่อกี้น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า5คือ4เท่ากันคือ5น้อยกว่าคือ4มากกว่าคือ6อย่างนี้ เขาจะเรียก ใช้คำแบบนี้นะครับ ต่างกัน ซึ่งเดี๋ยวหลุมอื่นๆเราก็จะใช้แบบนี้นะครับ ให้เราเรียนรู้คำศัพท์ทีละนิดไปเรื่อยๆ ทีนี้มายกตัวอย่างหลุม2ก่อนนะครับ หลุม2 290 หลาพาเลยครับ พา4ก็เขียนไปเลยครับ พา4นะครับ เขากำหนดให้เราตีเท่าไหร่ครับ 4 ครั้ง ถ้าเราตีเท่ากันนะครับ หรือได้0นะครับ เขาจะเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าพา ถ้าเราตีน้อยกว่าก็คือน้อยกว่า 1 ครั้งคือ-1ก็เรียกว่าเบอร์ดี้เหมือนกัน ตีมากกว่า1นะครับบวก1ก็เรียกว่าโบกี้เหมือนกัน แล้วก็มาเขียนเลขเหมือนกันครับ เมื่อกี้พา4ครับ ตีเท่ากันครับ ก็คือ4พา4ตีน้อยกว่านะครับ ก็คือ3ถูกไหมครับ ตีน้อยกว่า4ก็คือ3หรือเราจะเอาตัวเลขตรงนี้ไปลบกับตรงนี้เลยก็ได้ แล้วก็เอาตัวเลขตรงนี้นะครับ ไปบวกกับตรงนี้เลยก็ได้4บวก1ก็เป็นเท่าไหร่ครับ5ตีมากกว่าเรียกโบกี้ อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ-1ก็เอาตรงนี้ไปลบตรงนี้เลยครับ ก็จะได้ เป็น4ใช่ไหมครับ บวก1เอาไปบวกกับตรงนี้ ก็จะได้เป็น6เหมือนกัน นะครับทำแบบนี้ลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับพา3พา3นะครับเขากำหนดให้ตี3ที นะครับ เราตีได้ เท่ากับที่เขากำหนดก็คือได้3ก็คือเรียกพา ตีได้น้อยกว่านะครับ ก็คืออะไรครับ-1ก็คือเบอร์ดี้ ตีได้มากกว่าบวก1ก็คือ โบกี้นั่นเองแล้วก็มาดูครับ ตีเท่ากันก็คือได้3ตีน้อยกว่าก็คือเอาตรงเนี้ย ไปลบตรงนี้ก็เหลือ2ตีมากกว่าก็คือเอาตรงเนี้ยไปบวกตรงนี้ ก็เป็น3บวก1ก็เป็น4ครับ แบบนี้ง่ายๆนะครับ เราก็จะได้3คำศัพท์หลักแล้วก็คือพาเบอร์ดี้โบกี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวถ้ามันน้อยกว่านั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติม แต่เบื้องต้นให้รู้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเมื่อเราได้สกอร์เท่าไหร่นะครับ ก็ให้เรานำไปจด นะครับนำไปจดลงในช่องเนี่ยครับในช่องต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เขาว่างไว้เนี่ย นะครับ แต่ว่าจะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราจดเนี่ย การที่เราจดแบบมีคุณภาพอะครับ มันก็จะได้การซ้อมการกลับมาซ้อมที่มีคุณภาพเช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้เราจะจดยังไงนะครับ ให้เราจดแบบนี้นะครับ ก็คือเบื้องต้นมือใหม่นะครับ มันเวลาตีหรือเวลาจดสกอร์อะไรต่างๆ มันจะยุ่งวุ่นวายไปหมดใช่ไหมครับ เบื้องต้นให้เราจดอย่างนี้ก่อน ก็คือว่า ให้เราจดว่า เรานะครับตีเนี่ย นะครับ tee off เนี่ยนะครับ อยู่ในแฟร์เวย์ไหมนะครับ โดยการเขียนตัว F นะครับ ตัว F ก็ย่อมาจากคำว่า fairway นะครับ F I A R โทษทีครับ F I R W A Y นะครับ fairway นะครับ ย่อมาจาก ตัวนี้นะครับ แต่ว่าให้เราจดตัว F ตัวเดียวพอมันง่ายดี นะครับ แล้วถ้าเราตีอยู่ใน fairway ก็ให้เราขีดถูกแค่นั้นเอง นะครับ ติ๊กถูกก็พอ นะครับ แล้วก็ถ้าเราตี นะครับช็อตแรกนะครับ fairway ก็ติ๊กไป ถ้าไม่อยู่ใน fairway ก็ให้ขีดกากบาท สมมติว่าช็อตแรกนะครับ เราตีอยู่ในแฟร์เวย์ก็ขีดถูก นะครับ ต่อมานะครับช็อตที่2นะครับ เราก็ถ้าเราไม่ได้ตีขึ้นกรีนเพราะนี่เป็นพาร์5ใช่ไหมครับ มันก็ยาวนะครับ มันสามารถที่จะตี3ทีขึ้นกรีนได้ ถ้าเราตีนะครับ ช็อตที่3หรือช็อตที่2ขึ้นกรีนได้นะครับ ให้เราเขียนตัว G นะครับ ก็ขีดถูก ถ้าไม่ตีก็ขีด ถ้าไม่ขึ้นกรีนก็ขีด เครื่องหมายผิดไป สมมุติว่าเราตีไม่ขึ้นกรีนนะครับ ก็ขีดเครื่องหมายผิดไป และสุดท้ายคือตัว P ครับ ก็คือ เราพัตนะครับ กี่พัตในหลุมนั้น สมมุติเราพัต3พัตก็เขียน3ไป นะครับ ทีนี้เราก็เอาสกอร์ตรงเมื่อกี้นะครับ ที่เรา ตีตั้งแต่ F ตั้งแต่ช็อตแรกนะครับ ที่เริ่มสตาร์ทจาก tee off จนจบถึงตัวพัตเนี่ย ได้เท่าไหร่ครับ ก็มาเขียน สมมุติว่าหลุมแรกเราออก 7 ก็เขียน 7ทีนี้เห็นไหมครับว่า 7 เนี่ย มันเกินจากที่ เขากำหนดให้ก็คือคำว่าพาร์เนี่ยนะครับ ไปเท่าไหร่ครับ2นะครับทีนี้เราก็มาดูก่อนว่าเอ๊ะมันเกินไป1เนี่ยมันเรียกโบกี้ นะครับ แต่ว่าถ้ามันเกินไป2เนี่ยก็เรียกว่า double bogey นะครับ ให้จำอย่างนี้ไปก่อนง่ายๆนะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องซีเรียสนะครับ double bogey แบบนี้เป็นต้น โอเคทีนี้มาหลุมต่อมา หลุมที่2นะครับ พาร์อะไรครับ หลุมที่2พาร์4ใช่ไหมระยะ290มาให้เราดูตรงนี้ นะครับ ต่อมา ช็อตแรกที่เราตีไปอยู่ในแฟร์เวย์ไหมสมมติไม่อยู่ก็ขีดกากบาท ช็อตที่2ตีขึ้นกรีนไหมอ้าวไม่อยู่ในแฟร์เวย์แต่สามารถตีขึ้นกรีนได้ นะครับ ก็ขีดถูก นะครับ แต่ว่าช็อตที่2ถ้าตีไม่ขึ้นกรีนก็ขีดผิดไป และช็อตที่3บังเอิญตีขึ้นกรีนได้ก็ เพราะมันเป็นพาร์4ครับ กรีน G เนี่ยมันย่อมาจาก Green Irregulation หมายความว่าพาร์5เนี่ยถ้าตี3ครั้งขึ้นกรีนได้เนี่ย นะครับถือว่าตี green irregulation หรือสามารถพัตเบอร์ดี้ได้ ไม่ว่าจะหลุมไหนนะครับที่เราสามารถตีช็อต หลุมพาร์5ตีช็อตที่3ขึ้นกรีนได้ หรือช็อตที่2ขึ้นกรีนได้เขาจะเรียก green irregulation พาร์4ตีช็อต2ขึ้นกรีนได้ก็เรียกว่า green irregulation นะครับพาร์3ตี1ทีขึ้นกรีนได้ก็เรียกว่า green irregulation นะครับเดี๋ยวเขียนให้ตรงนี้ดีกว่าจะได้ไม่งง นะครับพาร์5นะครับ green irregulation ผมใช้คำว่า GI แล้วกันนะครับ GIR นะครับ ตี3ครั้งขึ้นกรีนได้นะครับ นะจะเรียกว่า green irregulation green irregulation นะครับตี2ครั้งขึ้นกรีนได้ในพาร์4เรียกว่า green irregulation ครับตี1ครั้งขึ้นกรีนได้ก็เรียกว่า green irregulation นะครับแต่ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขนี้ก็คือขีดผิดไป นะครับแต่ว่าถ้าเรายังงงอยู่ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะครับก็ให้เรา ดูให้เราเข้าใจไปเผินๆก่อนเพราะว่าส่วนหลักที่สำคัญก็คือว่าให้เราจดสกอร์ได้ถูกก่อน ครับ ต่อมาก็คือ เรากี่พัตสมมุติว่า2พัตปุ๊บ โอเคนะครับ สกอร์ออกมาได้เท่ากับ 4 4 ทีนี้ตี 4 ครั้งพา 4 แล้วก็มาดูว่าตี 4 ครั้งเท่ากับที่เขากำหนดเลยเขาเรียกว่าอะไรครับ ก็เรียกว่าพาหลุมนี้เราก็ได้พา ถ้าได้พาส่วนใหญ่เขาจะใช้วงกลมนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะ ถ้าได้พาให้ใช้วงกลม จะได้ดูง่ายนะครับ ต่อมาหลุมต่อมาก็คือหลุมที่ 3 นะครับ พา 3หลุมที่ 3 เนี่ยมันจะไม่มีแฟร์เวย์แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่ามันตีทีเดียว on เลย ก็จะมาดูว่าเราตี 1 ครั้ง on ไหม ถ้าตี 1 ครั้ง on ก็ขีดถูกนะครับ แล้วก็ทำกี่พัต สมมติว่าโอ้โหตี 1 on เลยนะครับ แล้วก็ทำ2พัตนะครับ เขียนเลข 2 ไปก็จะได้ 3 ครับ ปุ๊บ ก็เหมือนกันได้พาครับ พอได้พาเราก็ขีดวงกลม ต่อมาหลุมที่ 4ตีไม่อยู่ในแฟร์เวย์ ตีไม่กรีนนะครับ ทำ3พัตนะครับ สมมติว่าออก ขอโทษทีครับ พา 3 เหมือนกัน ตีไม่อยู่จะไม่มีแฟร์เวย์ครับลบก่อนพา 3นะครับ ตีไม่อยู่ในกรีนนะครับ แล้วก็ทำ3พัตแล้วกันนะครับ ปุ๊บ ก็ออกโบกี้ก็คือ 4 4 มันมากกว่าที่เขากำหนด พา 3 อยู่ 1 แล้วก็มาดูนะครับ พา 3 ตีมากกว่า 1 ก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ 4 ก็เท่ากับออกเลยครับ โบกี้ แล้วก็มาเขียน ส่วนใหญ่เวลาโบกี้เขาจะใช้สี่เหลี่ยมแทนนะครับ ตรงนี้ก็คือโบกี้เป็นต้นนี่ครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยครับ ปึ๊บ สุดท้ายแล้วเนี่ยครับ ตรงช่องที่เราเขียนสกอร์เนี่ยครับ ก็ใช้คำว่า TOL ก็ได้ครับ total นะครับ คือผลรวม พอเราได้สมมติแล้วปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกหลุมแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้สมมติเราได้ 50แล้วก็ฝั่ง in นะครับจำนะครับ ครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับ ฝั่งแรกคือฝั่ง out ฝั่งนี้คือฝั่ง in นะครับ นี่ดูตรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือ in สมมุติว่าฝั่งนี้เนี่ย เราตีได้สกอร์อยู่ที่ 52แล้วกันนะครับ 50 กับ 52 นะครับจำไว้นะ 50 กับ 52 ทีนี้ 50 กับ 52 เนี่ยนะครับ มันรวมกันได้ 102 ไอ้ 102 เนี่ยครับ เขาจะเรียกคำว่า gross score นะครับ gross score ก็คือสกอร์ที่มันได้ดิบๆอะครับ gross เลยครับ ดิบๆมาเลยนะครับนะทีนี้ผมจะยกตัวอย่างมาตรงนี้นะครับเมื่อกี้ gross score ใช้คำว่านะครับ GROSS นะครับ score ก็ได้ เมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ 50 บวก 52 เท่ากับ 102 นี่คือ gross นะครับทีนี้มือใหม่ handicap นะครับ HC ก็คือเท่ากับ 36 HC 36 ทีนี้เราจะเอาเนี่ยครับ ตัวนี้ครับ ลบด้วยตัวนี้ครับ ก็คือนะครับ gross score นะครับลบ handicap ก็คือ102แต้มลบ36102แต้มลบ36ก็คือเท่าไหร่ครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ70 76ใช่ไหมครับ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อไม่ใช่ครับได้66ปึ๊บ66นะครับ6 7 8 9 102เนี่ยได้10 66ไอ้66เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับรวมกันเนี่ยเขาจะเรียกว่า net score net score ตรงนี้นะครับก็คือ net score ก็จะเท่ากับ gross score ลบ handicap นั่นเองนะครับ ก็จะรู้ว่าเราสกอร์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย net score เนี่ยก็จะเอาไว้ใช้กับกอล์ฟการกุศลหรือว่ากอล์ฟที่ เป็นชมรมมีแต้มต่ออะไรเงี้ยนะครับ ในการเล่นนะครับแต่ว่าถ้าส่วนใหญ่ในการแข่งขันก็จะใช้สกอร์ดิบๆนะครับในการแข่งขันที่เป็นทางการไม่ว่าจะเป็น junior หรืออะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสกอร์ดิบๆเลยนะครับก็จะคือจะใช้ตัว102เป็นหลักเลยนะ เพราะฉะนั้นให้เราดูไอ้ตัว gross score เป็นหลักแล้วกันนะครับ ตัวเนี้ยนะครับกาดอกจันไว้500ดอกนะให้ดูตัวนี้ เป็นหลัก ทีนี้เราก็จะได้เรียนรู้แล้วนะครับว่า ตัว คำศัพท์เบื้องต้นมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็การจด scorecard นะครับทำยังไงบ้างในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวในส่วน ครั้งหน้านะครับในคลิปหน้าเนี่ยก็จะมาเจาะลึกเดี๋ยวผมก็จะมาเจาะลึกในส่วนของ เรื่อง Green Regulation อะไรต่างๆเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงครับในส่วนของตัว เราจะมีเห็นว่ามันจะเขียนว่า men handicap เนี่ยครับที่ผมทำเหลืองๆไว้ตรงนี้ครับ วงกลมสี วงกลมเนี่ยตรงนี้ครับ men handicap lady handicap เนี่ย มันตัวคำว่า handicap นะครับสำหรับ ในสนามจริงๆเนี่ยมันจะมีตัวนี้รวมกันเป็น handicap ตัวเดียวเลยจะไม่มีแยก นะครับในไทย มันหมายถึงว่า ความยากนะครับของ หลุมแต่ละหลุมเนี่ยนะครับที่ นำนักกอล์ฟนะครับมาทดสอบ นะครับก็จะมีการวิธีการคิดนะครับโดยทำนักกอล์ฟมาทดสอบแล้วว่าใน18หลุมเนี่ย หลุมไหนที่ยากสุดหลุมไหนที่ง่ายสุดนะครับมันก็จะมีเลขบอก หลุมที่ยากที่สุดก็คือเลข1อย่างเงี้ยครับหลุมยากสุดเลยคือเลข1สำหรับผู้หญิงคือเลข1ก็คือหลุมอะไรครับหลุม8หลุม8คือยากสุดของผู้หญิง นะเนี่ย สำหรับผู้ชายกลายเป็นหลุมอะไรครับกลายเป็นหลุม7ใช่ไหม เอาตัวทีครับ ปึ๊บหลุม5เอาใหม่นะเอาใหม่ โยงขึ้นไปตรงๆนี่ครับปึ๊บเจอหลุม5นี่ นะครับหลุมที่ยากที่สุดของผู้หญิงคือหลุม5หลุมที่ยากที่สุดของผู้ชายลากตรงๆขึ้นไปเลยครับคือหลุม4ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าสนามที่ละเอียดละเอียดเนี่ยเขาจะทำเป็น men กับ lady แต่ในสนามทั่วๆไปแล้วเขาจะใช้รวมๆกันเลยครับ ก็คือไม่ต้องมาแยกผู้หญิงผู้ชายครับ เป็นการบ่งบอกความยากไว้เลยว่า อ๋อหลุมไหนนะครับ ยากสุดที่เรามาดูว่าหลุมไหนง่ายสุดบ้าง ให้ลอง ให้ท่าน นะครับนักกอล์ฟได้ลองดูว่าผู้ชายหลุมไหนยากสุด ให้ดู 5 วินาทีนะครับ 1 2 3 4 5 ผู้ชายก็คือหลุม นะครับเลข 18 คือง่ายสุด ยิงขึ้นไปเลยครับ หลุม 13 ครับง่ายสุดครับ แสดงว่าหลุมนี้ควรจะทำสกอร์ได้ดีใช่ไหมครับควรจะทำเบอร์ดี้ได้ หรืออย่างน้อยต้องเป็นพาร์ ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะ ปุ๊บ กลายเป็นหลุมที่ 14 ง่ายสุด ประมาณนี้นี่คือเราก็จะได้ handicap scale หรือว่าตัววัดความยากของแต่ละหลุมแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ นะครับ beginner on course 2 นะครับ การจดสกอร์ แล้วก็มีdetail อื่นๆอีก เดี๋ยวในครั้งหน้านะครับ เราก็จะมาดูละเอียดขึ้นนะครับว่า ถ้าตีมากกว่า ที่เขากำหนดนะครับ 2 ที 3 ที หรือตีน้อยกว่าเนี่ยในแต่ละหลุมเรียกอะไร แล้ว Green Regulation นะครับเขา นะครับอธิบายไว้ยังไงนะครับ ผมจะทำให้อธิบายให้ง่ายๆนะครับ จะได้นำไปใช้ แล้วก็นำมาพัฒนากันได้ถูกนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับ